เราต้องอดทน การกดดันนี้ให้ถึงที่สุด
และนี่คือท่าไม้ตายของฉัน perfect ท่าลวง
โปรดส่งใครมาเป็นเพื่อนกูที
เฮ้ยเล่นแล้วคืนด้วย
มันติดใจหรืออะไร
โอ้ยกูลงท่อไปเข้าฝั่งนู้นก็ได้
มันติดใจหรืออะไร
ขอดึงแขนหน่อย
ไม่มี เฮ้ยรออยู่นี่นะเดี๋ยวไปเอามือให้ เล่นแล้วไม่คืนของเล่นโอ้โห นิสัยไม่ดีเลย แม่ เฮ้ย
ใช่แพทตาย
แพทบริสุทธิ์
เฮ้ย
100% ผมบอกแล้ว
<laughs>
ไม่แล้วผมหาตรงที่พี่บอกเล่นแล้วคืนด้วยแล้วแพทไม่คืนโพสตาย
ไม่ แม่งไอ้กูนึกว่าไปแล้วไปเลยโอ้โห กูเลยมัน
มาคืนไม่ได้แล้วเหรอ
คืนไม่ได้กูหามาดู
จำไว้นะ
น้องแพทกลายเป็นครึ่งท่อน
เล่นเราไม่คืนนี่ตายนะ
ได้นะ
อะไรวะเนี่ย
ฝั่งขวามี
มา